สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาต่อกันที่ชาวราศีมิถุนธาตุลมนะคะ Judgement ค่ะ ชีวิตขึ้นอยู่กับเบื้องบนฟ้าลิขิตดวงชะตาหักเหเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง สิ่งที่หวังไม่ได้ สิ่งที่ได้ไม่ได้หวังเนื่องมาจากผลกรรมจากชาติปางก่อนค่ะ มาวางแผนชีวิตกันค่ะ เราอ่านไพ่ Judgement นะสถานการณ์ของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อันนี้ Judgement นี่เราอ่านไพ่ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ความหมายค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องอ่านไพ่ความหมายรวมๆทั้งหมดนะคะ ดูไพ่ที่อยู่ใกล้เคียงกับไพ่ Judgement นะคะ ไพ่ด้านข้างนะคะ มีความหมายทั้งในแง่ดีนะคะ ที่เหลือเราก็กำหนดชีวิตของเราค่ะ ไปเริ่มกันที่คนมีประเด็นค่ะ ราศีพฤษภธาตุลมค่ะ คนมีประเด็นสองเหรียญ เจ็ดเหรียญ เด็กถือไม้ สิบไม้ ราชาถือดาบ แปดเหรียญ ราชาถือเหรียญ การเงินนะคะ หมุนซ้ายออกขวานะคะ หมุนเวียนตลอดการเงินได้มาจากความขยันหมั่นเพียรนะคะ มีความคิดที่จะหาการเงินให้งอกเงยค่ะ โชคดีจากความขยันนะคะ การเงินกระดุมพระนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับงานบริการค่ะ ไปอยู่ในเรือนมรณะก็ได้ งานเก่าแก่นะคะ เกี่ยวข้อง กับงานหนักงานเหนื่อยค่ะ งานนี้ก็มีเพื่อนกัลยาณมิตรมาสนับสนุนนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ตลอดเลยค่ะ ชาวราศีมิถุน ก็การงานนี้ก็มีคนรักที่อยู่เคียงข้างค่ะ ได้การเงินแม้จะ บางทีก็ติดขัดนะ หมุนไม่คล่องก็ได้ คนรักเศรษฐีนี่นะคะ ที่มีการเงินมั่นคงนี่สนับสนุนงานช่างนะ เออ แต่มีใครมานั่งแข็งบลือทืออยู่เนี่ย ไปดูซิว่าเนี่ยคนนี้คือใครนะ Judgement ค่ะ เนื้อคู่บุญแต่ปางก่อนค่ะ เออ เขาใช่ไหมเนี่ย ถ้าใช่มันก็ไม่ดีนะ นั่งถือดาบอยู่นะ อืม ไปดูสิ คน มีประเด็นค่ะ หก อ่ะ ใช่ด้วย เออ อย่ามา อย่า อย่าให้ Judgement ขึ้นมานะ เออ หกไม้ ราชาถือดาบ ใครก็ชอบคนรวยอะเนาะ เออ คนถือเหรียญอะ เออ อ่า นั่นแหละ อ่า รอดแล้ว อ่า ลุ้น ตื่นเต้น ยิ้มเพอ The Moon อืม The Magician Empress อ่ะยินดีด้วยพ่อกับแม่มาเจอกันนะ อ่ะ The Emperor ก็คือดาวอังคารลาภะโอ้เดี๋ยวลาภใหญ่เลยชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลพ่อพี่เพื่อนเนี่ยแม้จะขัดแย้งนะว่าไปชอบเนี่ย คนแข็งมาลือทื่อเนี่ย เออ ขัดแย้งมาได้พ่อตนเองก็เป็นแม่นะ อ่า Emperor ลาภะลาภใหญ่ The Emperor ดาวอังคารอริต่อสู้ฝ่าฟันมาเนี่ยก็ไป มี การงานที่เกี่ยวข้อง กับ อืมแหล่งที่ทำกินนี่นะบางครั้งมันก็เงียบเชียบเนาะแหล่งที่ทำกินการค้าขายน่ะ นะนะคุณนายก็ยังได้พ่อพี่เพื่อนเนี่ย เป็นคนเก่งมีอำนาจบารมี ให้ความมั่นคง กับ การเงินรายได้ นะหลักแหล่งที่ทำกินอืม เออแต่คนเนี่ยแข็งๆเนี่ย เขาก็ เก่งในการงานนะเออเป็นที่รู้จักด้วย แนวโน้มค่ะ เลือก ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคุณนายอืม เพื่อความมั่นคงทางการเงินค่ะ แม้จะคิดถึง คนอีกคนหนึ่งนะ เออคนที่อยู่ทางไกลอะนะวินาศนะ เนี่ย เดี๋ยวแม้จะเชียนตนเองไปเกี่ยวข้องกับคนทางไกล แนวโน้มค่ะ ราชินีถือถ้วยมาเอ้ยไป ไป รักไม่คาดฝัน กับคนทางไกลนะคุณนาย ราชินีถือไม้ แข็งแมน อืมไปชอบคนทางน้ำคนเงียบโสดสันโดษ คนไม่พูดไม่จาค่ะ คนที่ไม่ได้รักเอ่อคนที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตด้วยนะ คน เจ้าชู้ เอ่อคนทางไกลอะพัดพรากห่างไกลกัน อืม ยินดีแล้วแหละ ที่ ไม่ได้เขาอะเนาะทดถือดาบอะอ่า มีอุปสรรคปัญหาชีวิตค่ะคนทางไกลนะอืมเจ้าชู้ เจ้าชู้เงียบคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ ประสบความสำเร็จในการงานนะ ชาวราศีมิถุนธาตุลม คิดถึงคนไกลนะ คนเก่า คำแนะนำค่ะ communication ติดต่อกันต่อไปนะคะ ติดต่อกันทางสื่อโซเชียลมีเดียนะ Direction มุ่งไปสู่เป้าหมายใหม่นะ เป้าหมายเก่าหลงทางค่ะ มีเป้าหมายแล้วก็พุ่งมุ่งตรงไปเลยนะคะ เข้าใกล้เป้าหมายแล้วก็จะเห็นภาพชัดเจนนะ เป้าหมายก็คือ การเงินรายได้ความเป็นอยู่ที่ มีการเงินคล่องอะนะก็ต้องเลือกนี่แหละพ่อเนี่ย อิมเพลอลาภะลาภใหญ่เนี่ย ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลก็ยินดีด้วยนะ แม้จะ ขัดแย้ง ในจิตใจของตนเองก็เลือกชีวิตที่ มีความมั่นคงดีกว่านะ Humility เข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะแล้วก็เข้าใจตนเอง ก็ไม่หลงทางค่ะ ชอบชีวิตที่ มั่นคงนะเหมือนพ่อเหมือนแม่นี่แหละนี่แหละ เลือกถูกแล้ว เลือกนี่ไม่ใช่เนี่ยเนี่ย พระราชาถือดาบเนี่ยไม่ใช่ อืม อ่ะไปต่อที่คนโสดนะคะ คนโสดค่ะคนโสด ชาวราศีมิถุนธาตุลมค่ะ Judgement เนื้อคู่บุญแต่ปางก่อน เออถ้าราชาถือดาบเมื่อกี้ไม่ใช่นะ อ่า ถ้าได้มาเนี่ยไม่ใช่เลยอ่ะอ่า เดี๋ยวก็อ่านตามไพ่นะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ปล่อยวาง คนโสดค่ะ สามดาบ ห้าไม้ หกถ้วย ราชินีถือถ้วย ไอ้มาแล้วเออขอให้ได้ดี อืม โอ้ย ว่าจะดีหน่อย ขนาบซ้าย ขนาบขวาอ่ะอ่ะดูเอาให้หมด สองเหรียญราชินีพระจันทร์อ่ะไปเกี่ยวข้องกับ Judgement สิ่งที่ได้ก็ไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ก็ไม่ได้เป็นเพราะผลบุญแต่ปางก่อนเนาะชาวคนโสดก็ มีเรื่องราวขัดแย้งกับ คนที่ผูกพันคนเก่าหมุนเวียนกลับมาเจอกันนะอ่า อรินะอุปสรรคปัญหา อุปสรรคปัญหานะคำว่าอรินี่ชักยังไงแล้วใช่ไหมปัญหาเรื่องการเงินนะ ดาวอังคาร Judgement เลือดลมแข็งขันขยันนะอริมีอุปสรรคปัญหาแล้วไปเกี่ยวข้องกับ อ้าว ระวังเจ็บป่วยนะอ่า หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะขัดแย้งในเรื่องของ คนเก่านะเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยวัยเรียนนู่นนะเนาะ เออ ไปเกี่ยวข้องกับหมายปองอยากจะได้ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะพลัดพรากห่างไกลกัน อืม เออ ไปดูซิคนที่พลัดพรากนั้นหน้าตาเป็นยังไง หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายเลย ให้ดูแลสุขภาพนะคุณนาย เฮ้ยการเงินติดขัดจริงด้วย กับคนเก่า คิดวนเวียนกับคนเก่านะ คนเก่าทางไกลนั้นก็ หงุดหงิดไม่น้อยเลยอ่ะใช่ด้วย คนเก่าเพื่อนสมัยวัยเรียน อืมเป็นคนรักที่ไม่ได้เลือก คนหล่อคนสวยค่ะเป็นคนที่มีกิจการงานตนเองอ่าเป็นพระครูบาอาจารย์ทำงานประจำค่ะรุ่งเรืองเป็นคนรักปัตตนิคู่ครองอ่ะ การงานนั้นเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วห่างหายกันไปนะคะพระพฤหัสสุภะคือ ครูบาอาจารย์ทำงานเป็นเวลาเวลางานนี้เป็นครูบาอาจารย์ค่ะรุ่งเรืองค่ะคนนี้เป็นผู้ใหญ่กว่างานบุญงานกุศลค่ะ เป็นคนจิตใจดีอยู่นะแต่ไม่เลือกค่ะอืมเป็นเจ้าของกิจการแนวโน้มค่ะคนโสดค่ะทำไมไม่เลือกใช่ไหม อืม การเงินติดขัดนะเนาะ งานครูเนี่ยการเงินมันได้น้อย อ่า เป็นคนเก่านะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นคนโสดนะชอบใช้ชีวิตสันโดษค่ะ คนมีอายุมากกว่าชาวราศีมิถุนค่ะ เป็นคนที่อยู่ในโลกของความฝันตนเองนะ มีจินตนาการนะแต่ไม่ลงมือทำให้เป็นจริงนะคนเงียบเฉยค่ะ คนที่ผูกพันกันค่ะทำงานศิลปะค่ะ คนเรื่อยๆเอื่อยเฉอยค่ะแล้วก็เป็น คนที่ หมายปองอยากจะร่วมใช้ชีวิตนะคนที่พลัดพรากห่างไกล คนเก่าแก่ค่ะที่พลัดพรากอ่ะขึ้นคานค่ะ ยินดีด้วยนะ ชาวราศีมิถุนธาตุลมไม่ได้เลือก คนนี้นะถ้าเลือกมาแล้วการเงินติดขัดมากเลย อืม คำแนะนำนะคะ strength เข้มแข็งกายใจและจิตวิญญาณค่ะ Grow เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ Humility เข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะ แนวโน้มเลยก็ ไปเจอ The Hermit พันธุคนที่ผูกพันนะเคยร่วมงานเก่าแก่กันมาก่อนนะคนโสด พันธุคนที่เราผูกพันนี่เป็นคนเงียบนะโสดสันโดษเป็นครูบาอาจารย์ผู้หลุดพ้นแล้วค่ะเขาชอบความสงบสันโดษค่ะอยู่ในโลกส่วนตัวสูงค่ะ ความฝันไม่ลงมือทำค่ะ เป็นคนนิ่งเฉยนะคะ เป็นคนรูปหล่อรูปสวยค่ะ สิ่งที่หมายปองอยากจะได้นี่ก็พลัดพรากกันไปนะ ดาวจันทร์ไปอยู่มรณะ เป็นคนที่ถ่ายทอดวิชาความรู้เก่าแก่มาค่ะ เสาในเรือนมรณะนี่ก็ ไปเจอคนเก่าแก่เป็นเพื่อนสมัยเด็กนะ อืมเขาอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ อายุมากแล้วเป็นครูบาอาจารย์เขาชอบชีวิตสันโดษแล้วค่ะ คนโสดก็ไปเจอคนที่ห่างไกลกันนะ ตนเองก็ ใช้ชีวิต กับสิ่งที่เลือกแล้วนะ ตนเองนั้นก็ไปพบ กับมรดกชิ้นโตเลย ก็ได้มาแล้วก็ถ่ายทอดวิชาความรู้ไปพบคนทางไกล ก็หวังว่าจะมา ร่วมงานใหญ่ด้วยกันนะงานใหญ่ เขาก็เลือกที่จะ ขึ้นคานนะเนาะ คนคนนี้เขาก็ ไปเกี่ยวข้องกับคนเก่าแก่นะเขาก็ไม่เลือกใครนะเขาก็อ่อนไหวละไหวหวั่นนะ เขาก็หมายปองอีกคนหนึ่ง เออแต่เขาไม่ลงมือทำทั้งนั้นนะฮะคนโสดไปเจอคนอยู่ในโลกจินตนาการเออเขาไม่ลงมือทำอะไรทั้งนั้นนะ อืมแล้วก็ใช้ชีวิต ในมุมเงียบของเขาถ่ายทอดวิชาความรู้เป็นเจ้าของธุรกิจนะ คนรูปหล่อลูกสวยก็เป็นเพื่อนสนิท ของชาวคนโสดนะ ชอบทำงานบุญงานกุศลค่ะ อ่ะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะเข้มแข็งกายจิตและวิญญาณค่ะ อืมไปเจอคนที่ห่างไกลนะก็ไม่เลือกกันเพราะว่า คำพิพากษาตัดสินนะคะคนแต่ปางก่อนนั่นแหละค่ะแต่ไม่เลือกที่จะมาร่วมใช้ชีวิตกันนะคะชีวิตเลือกได้เสมอนะคะ ค้นพบตนเองนะคะอีกฝ่ายหนึ่งเขาชอบชีวิตโสดสันโดษค่ะ อืม นะยอมรับ ความจริงนะว่า ห่างไกลกันนะอ่า มีความหวัง มีกำลังใจเหมือน The Hermit เนี่ยค่ะคนที่ผูกพันเนี่ย นะ ยอมรับว่า เข้าใจเพื่อนมนุษย์เขาเลือกชีวิต สงบนะคะ